โรคประจำตัวนะครับที่เพื่อนๆต้องเฝ้าระวัง ถ้าเพื่อนๆติดมาเนี่ยอาจจะมีรอยโรคที่รุนแรง หรืออาจจะมีภาวะแทรกซ้อน เราอาจจะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตได้ มีหลายโรคนะครับ วันนี้หมอคัดมาให้ แปด โรคนะครับ โรคแรกเลยคือโรคเบาหวานนะครับ โรคที่สองคือโรคไตวายเรื้อรังนะครับ โรคที่สามคือโรคตับนะครับ โรคที่สี่คือโรคปอด หรือว่าการที่เรามีโรคปอดในอดีตมาก่อนนะครับ โรคที่ห้าคือโรคอ้วนนะครับ หรือโรคระบบเผาผลาญผิดปกตินะครับ โรคที่หกคือเราอาจจะมีภาวะพร่องทางภูมิคุ้มกัน หรือว่า immunodeficient ไม่ว่าเราจะนะครับเป็นมะเร็งนะครับ ไม่ว่าเราจะปลูกถ่ายอวัยวะ แล้วเรากินยากดภูมินะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันสูงนะครับ แล้วโรคสุดท้ายก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ โรคอ้วนเนี่ยเสี่ยงมากที่สุดไหมหมออาจจะตอบไม่ได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นโควิดเนี่ยอาจจะมีภาวะอ้วนลงพุงนะครับ แล้วแน่นอนถ้าเพื่อนๆอ้วนลงพุงเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีภาวะอื่นๆร่วมมาด้วยนะครับ ไม่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเบาหวานโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ บางคนอาจจะมีความดันสูง บางคนอาจจะมีเริ่มมีรอยโรคหัวใจแล้ว เส้นเลือดอาจจะเริ่มตีบแล้วแต่ยังไม่มีอาการนะครับ กลุ่มโรคเหล่านี้มันมาจากโรคที่มีชื่อว่า metabolic syndrome นะครับเพื่อนๆหรือโรคระบบเผาผลาญผิดปกตินะครับ ซึ่งโรคนี้ก็คือไม่มีอาการอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยเป็นโรคนะครับ พอเพื่อนๆเป็นโรคนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆจะหนึ่งเลยภูมิคุ้มกันนะครับตก สองนะครับการถ่ายเทการลำเลียงของเลือดหรือว่า perfusion ของเลือดเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆเป็นเบาหวานชนิดที่สองขั้นหนักๆนะครับทำให้เม็ดเลือดแดงของเพื่อนๆเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วเขาก็จะส่งออกซิเจนเนี่ยได้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนี้ครับถ้าเพื่อนๆอ้วนเนี่ยเพื่อนๆจะมีปัญหาในเรื่องทรวงอกนะครับขยายได้ไม่ดี เนื่องจากมีไขมันเนี่ยเกาะอยู่เยอะนะครับเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาในการภาวะอักเสบอาจจะสูงมากขึ้นเวลาติดโควิด เพราะโรคอ้วนนะครับเพื่อนๆคือโรคที่มาจากภาวะอักเสบ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆมีกลุ่มโรคอาการต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความดันสูงนะครับอ้วนลงพุงนะครับไตรกลีเซอไรด์สูง เอช ดี แอล ต่ำแล้วก็มีค่าน้ำตาลสะสมหรือน้ำตาลที่อดอาหารเนี่ยสูง เพื่อนๆต้องยิ่งระวังตัวเองให้ดีนะครับไม่ว่าเราจะอายุมากหรือไม่มาก ถ้าเรามีโรคเหล่านี้ที่หมอได้พูดมา เพื่อนๆจะเสี่ยงในการหนึ่งเลยภาวะแทรกซ้อนสูงขึ้นนะครับสองอาจจะป่วยนานนะครับสามอาจจะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตได้นะครับสาเหตุส่วนใหญ่นะครับของคนไทยที่ติดโควิดมาหมอจะพูดไปถึงในโรคอ้วนนะครับเนาะเพราะเพราะอะไรนะครับเพราะตอนนี้บ้านเราส่วนใหญ่คนที่ติดโควิดแล้วมีรอยโรครุนแรงนะครับส่วนใหญ่มักจะอ้วนนะครับแล้วก็มักจะมีความดันสูง หรืออาจจะเป็นเบาหวานนะครับหรืออาจจะมีภาวะอื่นๆที่ต้นตอก็คือโรคอ้วนนะครับหรือว่าภาวะอักเสบนะครับทีนี้เกิดมาจากอะไรอย่างแรกเลยก็คือรับประทานอาหารอักเสบนะครับไอ้อาหารอักเสบมีอะไรนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับอาหารอักเสบมีตั้งแต่ไส้กรอกตั้งแต่น้ำตาลนะครับตั้งแต่อาหารแปรรูปทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับพวกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าหรือนะครับการรับประทานข้าวขาวในปริมาณที่เยอะจนเกินไป ก็ทำให้น้ำตาลในเลือดเราสูง พอน้ำตาลในเลือดสูงไปนานๆ ก็จะเกิดภาวะอักเสบในเส้นเลือดและในอวัยวะต่างๆ ทำให้เราเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ เพิ่มขึ้นมาเพียบเลยนะครับภาวะอักเสบนอกจากอาหารมีอะไรอีกนะครับ มีความเครียดนะครับ เครียดก็อักเสบนะครับภาวะอักเสบอย่างอื่นมีอะไรอีกนะครับ มีการที่เราไม่ออกกำลังกายเลย หรือว่าการที่เรานั่งนั่งนอนนอนนะครับ การที่เราไม่ออกกำลังกายเลยก็จะยิ่งเพิ่มภาวะอักเสบในร่างกาย เพราะการที่เราออกกำลังกายครับเพื่อนๆคือการที่เรากระตุ้นให้ร่างกายของเรานะครับสร้างสารธรรมชาติไปต่อสู้กับสารที่ทำให้เราอักเสบนะครับ นอกจากไม่ออกกำลังกายแล้วมีอะไรอีกนะครับ มีการที่เราเนี่ยนอนไม่เป็นเวลานะครับ หลายๆคนอาจจะมองข้ามว่าเอ้า การนอนเนี่ยสำคัญกับโรคอ้วนด้วยเหรอสำคัญมากและสำคัญกับโรคโควิด สิบเก้า มากนะครับ การนอน ถ้าเพื่อนๆไม่นอนนะครับหนึ่งเลยเพื่อนๆจะลดความอ้วนได้ยาก สองเลยถ้าเพื่อนๆไม่นอนนะครับ ภูมิคุ้มกันจะตก แล้วมีหลายงานวิจัยฟันธงว่าการที่เราอดนอนนะครับ ไม่ว่าจะภูมิคุ้มกันตกแล้ว หากเพื่อนๆไปฉีดวัคซีนมา ภูมิที่จะขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นมาได้น้อย หรือบางทีอาจจะแทบไม่ขึ้นเลย ถ้าเพื่อนๆอดนอน หากติดโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วเพื่อนๆเป็นผู้ป่วยสูงอายุนะครับ เพื่อนๆก็จะมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหนึ่งเลยภาวะแทรกซ้อนอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า สองนะครับ ระยะการพักฟื้นเนี่ยอาจจะนานกว่านะครับสามนะครับ เราอาจจะมีเพิ่มโอกาสการเสียชีวิตเนี่ยได้มากกว่าถ้าเราไม่ใช่ผู้ป่วยสูงอายุ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราเป็นผู้ป่วยสูงอายุนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเมื่อเราแก่ตัวขึ้น ภูมิคุ้มกันของเราคือเหมือนอัศวิน เหมือนกองทัพที่จะไปต่อสู้กับเชื้อโรคเจ้าโควิด สิบเก้า พอเราแก่ตัวลงไม่ว่าหนึ่งเลยภูมิคุ้มกันเราจะลดลงในด้านของประสิทธิภาพในการทำงานสองเลยคือจำนวนของทหารหรือจำนวนของเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะลดลงนะครับสามเลยคือจำนวนของสารต้านอนุมูลอิสระที่จะไปลดภาวะอักเสบต่างๆเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับดังนั้นเพื่อนๆยิ่งต้องเฝ้าระวังตัวเองและต้องดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษนะครับถ้าเพื่อนๆรู้ว่าเราอายุมากแล้วแล้วเรารับเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหมอก็ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องตกใจต้องเครียดไปเกินเหตุถ้าเพื่อนๆได้รับเชื้อแล้วเป็นผู้สูงอายุ